โชค
โอเค
ดูดวงจิตสัมผัสวิญญาณ
สวัสดีครับคลิปนี้เราจะพามาลงนะกับอาจารย์ครูโชคดูดวงสัมผัสจิตวิทยานะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ท้ายคลิปนะครับผมจะขอกับอาจารย์โดยตรงนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ที่หลายคนเชื่อนะครับ เชื่อไว้ก่อนนะครับถ้าไม่เชื่อเสียตังค์
ปากเกร็ดก็นนทบุรี สายเปิดสายแบบว่าคนมีถ้าผมไม่เปิดร้านผม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาพุทธังรัตนานังธัมมังรัตนานังสังฆังรัตนานังพุทธังรัตนานังธัมมังรัตนานังสังฆังรัตนานังอิติปิโสภะคะวาลังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาวิชาตโลสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตรังวิปตังโลมาสารติสัทธาเทวสานังพุทโธภะคะวาติ
จานตัง ตีแค่อ๋อตีเหมือนกันเลยนะ
พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิด
ตีศูนย์
เปิดดวงเปิดโชคเปิดทรัพย์เปิดลาภเปิดมหาบารมีเปิดด้วยนะเมตตาเปิดด้วยนะจังงังเปิดด้วยนะหลงไหลเปิดด้วยนะมามีมาจุติจุตังด้วยนะพุทธายะเปิดให้เจ้าจงรับทรัพย์เปิดให้เจ้าจงโชคดีเปิดให้เจ้าจงหลงไหลเปิดให้เจ้าจงมีนะเมตตาเปิดให้เจ้าจงมีนะจังงังเปิดด้วยนะมนมหาจินดามณีเปิดให้เจ้าจงมีเปิดให้เจ้าจงมาเปิดให้เจ้าจงเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเปิดด้วยพระบารมีเปิดด้วยมหามงคลจักรวาลเปิดด้วยนะมามีมานะเมตตานะโมกรุณายะยินดีพุทธาปายินียะอิตูเจ้ายินดีด้วยพุทธายะพุทธังรักธัมมังรักสังฆังรักพุทธังเมตตาธัมมังเมตตาสังฆังเมตตาพุทธังหลงไหลเจ้าธัมมังหลงไหลเจ้าสังฆังหลงไหลเจ้าพุทธังยินดีธัมมังยินดีสังฆังยินดีพุทธังอินดูเจ้าธัมมังอินดูเจ้าสังฆังอินดูเจ้า อินดูยินดีจุติจุตังด้วยนะมามีมาด้วยมะเมตตาขอบารมีครูบารมีปู่บารมีพ่อแก่บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพเทวามหาเทวาขอจงมาเปิดดวงเปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมีเปิดอิทธิฤทธิ์เปิดบุญฤทธิ์เปิดด้วยนะพุทธายะเปิดให้เจ้าจงดังเปิดให้เจ้าจงมีอำนาจเปิดให้เจ้าจงมีบารมีเปิดให้เจ้าจงมีเงินเข้าเปิดให้เจ้าจงมีตังเข้าเปิดเจ้าจงมีงานเข้าขอดวงประสิทธิประทานความคุ้มครองขอเจ้าจงอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนอย่าทุกข์อย่าโศกอย่าเศร้าอย่าเสียใจขอให้มีความสุขกายสบายใจรักษานพเคราะห์รักษาตนให้พ้นจากความทุกข์ความเคราะห์ขอเจ้าเดินทางไปที่ใดขอจงมีบารมีจงมีอำนาจจงมีนักเมตตาผู้ใดเห็นเจ้ามองเจ้าเป็นพระเอกผู้ใดเห็นเจ้ามองเจ้าเป็นคนรูปหล่อผู้ใดเห็นเจ้ามองเจ้าเป็นพ่อขุนแผนออกเป็นพ่อขุนแผนอุ้มนางวันทองพ่อขุนแผนโดยทรงฉลาด
เฟซไลน์ก็เบอร์นี้ใช่ไหมเบอร์นี้ ไลน์ก็เบอร์ไลน์ก็ได้ไลน์ได้ แล้วก็สแกน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็เดี๋ยว
ขอให้พระเวทของกูจงมีนะขอให้พระเวทกูจงมีนะมหามนจินดามณีให้จงมีคนรักให้จงมีคนเมตตาในตัวเจ้าขอเจ้าจงสำเร็จกลับไป พุทธังมหาเลิศธัมมังมหาเลิศสังฆังมหาเลิศพุทธังมหาประสิทธิธัมมังมหาประสิทธิสังฆังมหาประสิทธิ ปสิทธิเทวาปสิทธิด้วยนะโมพุทธายะนะมะพะทะยะพัสสะมะอุมะอะอุโอมนมศิวะโอมนมศิวะโอมนมศิวะโอมสิกเนหายะโอมสิกเนหายะโอมสิกมาเทเวโอมกาลิโอมโอมกาลิโอมกาลิโอมโอมมหาสมิมตาโอมมหาสมิมตาโอมมหาสมิมตาโอมนะโมนารายโอมนะโมนารายโอมนะโมนารายะมหายะมหาเอสบรวะระวสิงาวะเรสิมานวาปะตริสิมาวะริชาสิมาวีระหปะเรสิมาอีตปะหารปฏิติเดวะริปติกรวะหปฏิเดมหาจิเดสิมหาโอม นมศิวะโอมนมศิวะโอมนมศิวะยะมหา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  สาธุสาธุรวยรวยเฮงเฮงปังปัง
อาจารย์ครับสำนักอยู่ไหนครับ
สำนักจริงๆแล้วก็อยู่นะครับอยู่จังหวัดเลย
อยู่จังหวัดเลย
โพธิสารนะครับ
โพธิสารแต่ทุกวันนี้อยู่ที่ไหนก่อน
อยู่ที่นครปฐมครับ
อำเภออะไรครับ
อำเภอสามพรานครับ
อยู่ที่อำเภอสามพรานครับเบอร์ติดต่อเบอร์อะไรครับ
0945858 117
094-5858117นะครับติดต่อกันเอาเองนะครับ
ครับผมติดตามได้นะครับสาธุครับร่ำรวยครับเดี๋ยวพบกับพ่อเนียนแอร์นะครับ
แค่นี้ ครับสวัสดีครับ ครับ
ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันเอาเชิญดูถ่ายรูปกันครับ นั่งก็ได้นั่งก็ได้ยืนข้างหลังก็ได้
จ้ะ
ถ่ายรูปหน่อยดิบอกเขามาถ่ายรูปหน่อย
วันมา
มาเข้ามาเข้ามา
เอาถอดหน้ากากเลยถอดหน้ากากถอดหน้ากาก
มาทางนี้มาทางนี้
เดี๋ยว
สวยไหม
เข้ามาข้างในหน่อยครับ เอาพระจะมาก็มาเร็วๆ มา
นั่นแหละ ง่าย
มาแล้ว แพทมา
ใครจะมานั่งนั่งเลยนั่งหน้าเลี้ยงแถวเลย
เดี๋ยวปู่ครับชิดๆหน่อยครับปู่ แม่ไปทางนี้เลยครับ
ครับชิดข้างในหน่อยครับ
นั่งเลยนั่งเลย เดี๋ยวนั่งกับพี่ดีกว่า ตรงนั้นนะครับ
เอามาเร็วๆเร็วๆพระ อย่าช้า จะจับศึกหมดเลย เอามาเลี้ยงไก่แล้วจะบอกให้ บวชได้ตั้ง2 วันแล้วอ่ะ จะเอามาขู่แน่ๆเลยเนี่ยอาจารย์เรา
พี่กันวันนั่งพื้นเลย
มาเข้ามาเร็วเร็วเร็ว มาแล้วโอมอาจารย์โอม
อ้าวอาจารย์โอมไอ้
เอามาใครจะถ่ายรูปเข้ามาเลย มาใครจะถ่ายรูปมาเลย ข้างหน้าเลย
ถ่ายไหมคะเดี๋ยว
ครับได้ครับขอบคุณครับ
มาเลย สมาธิเลยนั่นแหละ
มา
รวยร่ำรวย
ให้หนู
ดีนะฮะ